วันนี้นะครับผมมาในเรื่องที่เขาเรียกว่า หมายสำคัญของอัครทูตนะครับ ในพระวจนะเนี่ยในสมัยพระคัมภีร์นี้นะครับมีคนอ้างตัวเป็นอัครทูตเทียมเท็จเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยพระคัมภีร์ก็บอกชัดเจนว่าจะมีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ มีครูเทียมเท็จมีอัครทูตเทียมเท็จมีพระคริสต์เทียมเท็จซะด้วยซ้ำนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วแล้วหลายคนนี่นะครับหลงไปกับคำสอนที่ผิด นะครับแล้วก็เลยชีวิตก็เลยพังเช่นผมเคยเจอคนหนึ่งเนี่ย เน้นไปการเผยพระวจนะมาก อยู่ดีก็มีคนมาเผยว่าต้องไปทำอย่างหนึ่งก็ไปทำสุดท้ายก็ล้มละลาย หลายครั้งนะครับถ้าท่านไม่ระวังเนี่ยนะครับแล้วก็ท่านไม่มีความเข้าใจในพระวจนะท่านจะหลงไปได้นะครับในพระธรรมสองโครินธ์สิบสองข้อสิบสองเลยบอกว่าแท้จริงหมายสำคัญต่างๆของอัครสาวกตอนนี้เปาโลกำลังบอกให้คนเนี่ยสามารถแยกแยะได้ว่าคนไหนเนี่ยเป็นอัครทูตแท้นะครับคนไหนเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแท้ๆนะครับได้สำแดงประจักษ์แจ้งในหมู่พวกท่านแล้วหมายว่าเปาโลกำลังให้บอกว่าถ้าคนมีลักษณะแบบนี้เขาน่าจะเป็นอัครทูตแท้นะครับ อย่างแรกก็คือว่า ด้วยบรรดาความเพียร และหมายสำคัญโดยการมหัศจรรย์และด้วยการมหิทธิฤทธิ์นะครับในสมัยเปาโลเนี่ยมีอัครทูตเทียมเยอะมากเลยนะครับเต็มไปหมดเลยแล้วใครจะไปรู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอมไหมนะครับมันไม่มีทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่มี YouTube ไม่มีอะไรนะครับก็เลยต้องมีวิธีในการสังเกตว่าใครเป็นอัครทูตเทียมเท็จ บางคนเนี่ยที่ท่านยังถือว่าเป็นอัครทูตอยู่เนี่ยนะครับอาจจะเป็นอัครทูตเทียมเท็จก็ได้ นะครับ อืมนะครับจุดสังเกตสำคัญเนี่ยคำว่าหมายสำคัญนะครับใช้คำว่าซีเมออนนะครับที่แปลว่า จดหมายประกาศการตัดสินของศาลหรือลายเซ็นประทับตาการันตีว่า สิ่งนี้เอกสารนี้เป็นของจริงนะครับเปาโลเลือกบอกว่าถ้าคนที่มีของประทานเป็นอัครทูตนะครับจำเป็นจะต้องมีลักษณะประเภทเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวยืนยันว่าเขาเป็นอัครทูตจริงๆนะครับ เปาโลใช้คำเพื่อสื่อสารว่าอะไรเป็นตรารับรองคนที่เป็นอัครทูตนะครับเพื่อการันตีว่าคนนี้เป็นอัครทูตแท้นะครับคำว่าอัครทูตเนี่ยเป็นคำที่ถูกยืมมาจากภาษากรีกนะครับไม่ใช่เป็นคำในพระคัมภีร์ใช้คำว่า apostolos นะครับที่เราเคยเรียนคุณหมอก็จะสอนคำนี้นะครับมาจากคำว่า apo และคำว่า stelo นะครับที่แปลว่าถูกส่งออกไปนะครับ คำนี้เป็นคำที่ส่งคนเดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับอัครทูตให้เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะครับเป็นของแถมให้เปาโลใช้คำว่าหมายสำคัญเนี่ยนะครับคำว่านำเนี่ยมาจากคำว่าคาคาเตอร์กาทัสโซเนี่ยนะครับมาจากคำว่าคาตาและเออโกนะครับที่แปลว่าเข้ามามีอิทธิพลและควบคุมนะครับหมายว่าเป็นภาพ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่แทรกซึมอยู่ในทุกอนูชีวิตของคนที่เป็นอัครทูตนะครับ เปาโลได้รับการสำแดงเป็นนิมิตและสำแดงฤทธิ์อำนาจจากพระเจ้านะครับเปาโลเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนัก และเป็นคนที่มีบุคลิกของการทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่สิบบอกว่าแต่ว่าข้าพเจ้าอยู่อย่างที่เป็นอย่างนี้เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้าและพระคุณของพระองค์ซึ่งทรงประทานแก่ข้าพเจ้านั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์แต่ข้าพเจ้ากลับทำงานมากกว่าพวกเขาเสียอีกไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเองทำแต่เป็นโดยพระคุณพระเจ้าซึ่งดำรงอยู่ในข้าพเจ้าจบเมืองนี้ก็ไปเมืองนั้นต่อลุยต่อไม่หยุดรับใช้พระเจ้าไม่ไม่เน้นไม่เน้นชิล ไม่เน้นแบบเหมือนกับว่าโอ้ฉันจะต้องมีเวลาบราวนี่กับกาแฟ ฉันต้องมีเวลาไปชิลตามคาเฟ่นู้นคาเฟ่นี้เปาโลไม่ได้เป็นแบบนี้ถ้าท่านเจอคนแบบนี้แล้วบอกเขาเป็นผู้รับใช้ที่เป็นอัครทูตนะครับเขาไม่ใช่อัครทูต น้องเข้าใจไหมครับหมายว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นจะเป็น christian รับใช้พระเจ้าแต่ว่าแน่นอนเขาไม่มีบุคลิกของความเป็นอัครทูตเพราะอัครทูตนะครับจะเป็นต้องทำงานไม่หยุดนะครับนะครับคำว่าทำงานนะครับมาจากคำว่าโคไพโอนะครับที่แปลว่ายากที่สุด พูดง่ายๆนะครับงานประเภทที่เปาโลทำนะครับจะเป็นงานที่เอาแรงของเขาไปจนหมด ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นงานกรรมกรนี่นะครับเปาโลเนี่ยได้ใช้คำนี้อธิบายงานของเปาโลและเปาโลทำงานหนักด้วย ทำงานประเภทที่เอาแรงเขาไปหมดเนี่ยหนักด้วยเขายิ่งจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้งานที่รับมอบหมายสำเร็จนะครับ ถ้าสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเรียนรู้จริงที่ผมรู้จักกับคุณหมอวรุณนี่นะครับ ทำงานหนักมากๆเลยนะครับผมผมไปที่นิวซีแลนด์กับคุณหมอวรุณกับอาจารย์ดานี่นะครับ ไปสามคนนะครับนั่งอยู่เครื่องบินนี่นะครับก็นั่งแบบชั้นธรรมดานะเพราะว่าตอนไปมันเป็น high season ค่าตั๋วแพงมากนะครับเขาก็เลยเอาคนที่ทำได้ทุกอย่างไปช่วยนะครับอาจารย์หมอแกก็หยิบชีตมาอ่านแต่ผมเล่าให้ฟังบ่อยๆนะครับหยิบมาอ่านแล้วแกก็หลับผมก็ดึงชีตออกจากมือแกแกตื่นมาแกก็หาชีต เหมือนคนเบอร์เบอร์ฮะแล้วแกก็หยิบชีตไปอ่านแล้วแกก็หลับ สามสี่รอบนะฮะผมก็เลยบอกว่าอาจารย์หมอนอนไหมครับ นะครับอาจารย์หมอก็ก็ทำงานหนัก ไปที่นี่นะครับไปที่ยุโรปมานี่นะครับ service นี่นะครับ สี่ service รวมกันทั้งหมดนี่นะครับไปที่แปด service เทศนาแปด service เลยนะครับแปด service เลยนะครับวางมืออีกนะครับแล้วก็พูดเราไม่ได้แปลแค่ภาษาเดียวนะครับพูดบางทีแปลพูดภาษาไทยแปลภาษาอังกฤษเองด้วยแล้วก็แปลเป็นนั่นอีกแล้วอายุเจ็ดสิบนะครับ แล้วพอเลิกนี้นะครับผมเนี่ยก็ดีใจมากผมก็เลยลอยไป ไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยที่เราไม่ได้เจอกันนานนะครับอาจารย์หมอต้องประชุมต่อ ประชุมเรื่องทิศทางการทำงานของคริสตจักรตั้งแต่ตอนเย็นนะครับไปถึงประมาณสี่ทุ่ม แล้วถึงได้นอน ยังไม่รวม jet lag นะครับ เวลาท่านท่านไม่เคยไปต่างประเทศท่านไม่เข้าใจว่า jet lag jet lag ก็คือ กินข้าวอยู่ตอนเย็น ที่เมืองไทยมันตีสามแล้ว แล้วก็ต้องนั่งคุย แล้วจะหมอ jet lag อยู่แล้ว เพราะว่าเวลามันต่างกันพี่น้องเข้าใจไหมฮะนอนก็ไม่เป็นเวลานะครับพอกลับไปก็ต้องไปรับใช้พระเจ้าต่อ พี่น้องแล้วแกไม่เคยหยุดจริงๆเวลาพี่น้องก็จะเห็นที่จะหมอไปถ่ายเนี่ยไม่ใช่ฉากปลอมนะครับผมวันนี้คราวนี้ไปเนี่ยผมบอกจะหมอว่าจะหมอครับ จะหมอให้ถ่ายวิวเฉยๆก็ได้ครับแล้วค่อยซ้อนฉากเขียวเอานะครับเพราะว่ามันหนาวมากบางทีไปนี่นะครับร้อนมากบางทีนะครับก็หนาวมาก นะครับมีฉากที่นิวซีแลนด์เนี่ยผมเป็นคนถ่ายให้นะครับพอถ่ายเสร็จโดนผึ้งต่อย ผมจำโมเมนต์เพราะผมเป็นคนถ่ายอยู่นะครับ <laughs> ถ่ายปุ๊บครึ่งต่อย หรือว่าไปถ่ายตอนที่มีแกะนี่นะครับ อากาศมันหนาวมาก บางทีก็ต้องแบกของไปแล้วไปถ่ายทำทีนะครับ ใช้เวลานานเลย ไปทีนึงที่ออสเตรียนี่นะครับ ผมไปก็แดดมันร้อนมากครับ คุณหมอวรุณ คุณหมอก็ไปยืนประมาณสองชั่วโมงนะฮะ ไปนั่งถ่ายทำเทคบ้าง แสงไม่โอเคบ้าง รับใช้พระเจ้าด้วยนะครับ ผมไม่เคยเห็นคนเป็นคนที่มีจริงๆนะหมอดูไม่แก่นะครับ แต่ว่าจริงๆอายุท่านเจ็ดสิบแล้ว แต่ว่ารับใช้พระเจ้าไม่หยุดเลย ไม่มีโมเมนต์เออาจจะไปไหนคือไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ ไปไปจะไปถ่ายทำไปทำงานไปรับใช้พระเจ้าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันนะครับ ผมผมเห็นไลฟ์สไตล์จริงๆว่า พระเจ้าใช้อาจารย์หมอเป็นเป็นอัครทูตไปข้างนอกนี่นะครับอาจารย์หมอมีบุคลิกเหมือนที่ตอนนี้บอกก็คือไปทำงานหนัก ทำงานที่มันเอาแรงไปหมดพอกลับไปเนี่ยอาจารย์หมอก็พิมพ์มาบอกว่าไม่รู้กลับถึงบ้านหรือยังครับหายเหนื่อยหรือยังครับผมก็บอกผมดีขึ้นแล้วครับ แล้วอาจารย์หมอเป็นไงเหนื่อยมากเลยครับ กลับไปก็ jet lag ต้องย้อนเวลากลับไปอีกไม่สนุกเลยนะครับผมเนี่ยกลับมาเนี่ยนอนตีสามไปอาทิตย์หนึ่ง นอนไม่หลับฮะ เพราะที่นู่นมันยังยังไม่ถึงเที่ยงคืนก็ก็ต้องปรับเวลานี่นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ย easy going lifestyle นี่นะครับไม่มีทางเป็นอัครทูต พี่น้องเข้าใจไหมครับอัครทูตต้องทำงานหนักนะครับอัครทูตนี่นะครับ ไปในพื้นที่ที่ไม่มีคริสตจักรเลยต้องต่อสู้กับรัฐบาลที่เป็นศัตรูเผชิญหน้ากับศาสนาเทียมเท็จต้องผลักดันวิญญาณชั่วออกไปต้องทำให้คนกลับใจจากศาสนาเดิมมาเป็นศาสนาใหม่นี่นะครับเพราะฉะนั้นการผูกพันตัวของคนที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่แท้จริงที่เป็นผู้นำหรือคนที่เขาบอกเป็นอัครทูตนี่นะครับจะไม่ใช่เป็นคนอ่อนปวกเปียกแน่ๆนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยลักษณะแรกเลยนะครับของการที่เราจะสังเกตว่าใครเป็นผู้รับใช้จริงๆที่เป็นผู้นำหรือเป็นของประทานที่พระเจ้าส่งมานี่นะครับที่เป็นอัครทูตนี่นะครับเขาต้องมีความอดทน ต้องแปลกมากเลย ทำไมเราไม่ได้ใช้แค่เรื่องของหมายสำคัญอัศจรรย์แน่นอนพระมีตอนนี้คือความเพียรและตามมาเป็นเรื่องของหมายสำคัญแล้วก็อัศจรรย์ นะครับ wonder นะครับอธิบายให้ฟังแต่สิ่งประการแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือความอดทน พี่น้องการงานต่างๆนี่นะครับเวลาท่านเปิดคริสตจักรนี่นะครับหรือว่าท่านอยู่ดีวันพระเจ้าส่งท่านไป set up church นี่นะครับท่านจะต้องเจอคนจำนวนมากมายต่อต้านศัตรูไม่ชอบท่านมากๆโดยเฉพาะโบสถ์ไฟ โบสถ์ที่คนมาแล้วหายโรคโบสถ์ที่คนมาเป็นโรคนู่นนี่นั่นแล้วหายโบสถ์ที่คนมาผีออกนี่นะครับผีไม่ชอบมากๆท่านจะต้องโดนการต่อต้านจำนวนมากมหาศาลทั้งศัตรูมาโจมตีครอบครัวท่านศัตรูมาโจมตีตัวท่านศัตรูต่างๆมากมายนี่นะครับไม่แปลกเลยนะครับที่จำเป็นต้องมีความอดทน นะครับไม่แปลกที่เปาโลที่เขียนสมบัติแรกไว้เลยนะครับที่เป็นหมายสำคัญเลยนะครับก็คือว่าจะมีความอดทนเกินกว่าธรรมชาติจะเป็นคนที่มีความอดทนเกินกว่าปกตินะครับเขาเรียกว่า patience มาจากคำว่า hupermeno แปลว่าคนที่อยู่ภายใต้ความกดดันแต่ปฏิเสธที่จะทิ้งหน้าที่หรือความรับผิดชอบตัวเองไป ถ้าพี่น้องนะครับเป็นคนที่ทิ้งความรับผิดชอบท่านไปง่ายๆนะครับท่านไม่ใช่อัครทูตแน่นอน อัครทูตจะเป็นคนที่ไม่ทิ้งแม้อยู่ภายใต้ความกดดันปฏิเสธที่จะทิ้งหน้าที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักจนแทบจะหมดแรงของตัวเองเลยนี่นะครับนี่แหละคือคือหมายสำคัญของคนที่พระเจ้าเรียกออกมาเป็นผู้นำพิเศษประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าอัครทูตนี่นะครับ อืม เราคงประหลาดใจว่าทำไมเปาโลไม่ใช้บอกว่าจะมีหมายสำคัญใหญ่โตซึ่งมีนะฮะแต่เรื่องที่สำคัญที่มันแตกต่างระหว่างอัครทูตเทียมเท็จหรือว่าผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จบุคลิกก็คือเป็นบุคลิกของการอดทน พี่น้องเวลาเราสังเกตนี่นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเราจะสังเกตได้ยังไงนะครับผมจำได้เคยมีคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาไปร่วมกับที่หนึ่งนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าคนนี้มีการเจิมสูงมาก วันดีคืนดีนี่นะครับเขาโดนคนนี้ด่าใส่เลย มันรำคาญนะฮะ ก็ด่าใส่เขาเขาเลยเปิงออกมาจากโบสถ์เขางงมากเลยคือคือเขาก็เขาก็งงว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้พี่น้องคนอย่างนี้ไม่ใช่อัครทูตคนนี้ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่อัครทูตนะเขาไม่มีความอดทนเขาไม่มีผลพระวิญญาณ พี่น้องเข้าใจไหมฮะสิ่งที่สำคัญนะครับบุคลิกสำคัญของอัครทูตก็คือความอดทน ท่านจะได้ท่านจะได้แยกแยะว่าคนไหนเป็นผู้รับใช้พระเจ้าจริงๆมันต้องมีผลพระวิญญาณและแต่ว่าสำหรับอัครทูตนะครับมันจะมีความสามารถเกินธรรมชาติในการอดทนต่อสถานการณ์ที่มันยากลำบากแล้วก็จะไม่มีอะไรมาหยุดเขาได้นะครับ ข้อนี้ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าอัครทูตนี่นะครับเป็นของประทานที่มี มีพระคุณด้านความอดทนมากๆอดทนอยู่ที่นั่นทำเรื่องนั้นไม่ว่าสถานการณ์จะยากขนาดไหนเขาจะอดทนทำไปเรื่อยๆจนได้ชัยชนะในที่สุดไม่มีใครเอาเปาโลออกไปจากงานรับใช้ได้ ไม่มีใครดึงเขาออกไปจากการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าของเขาได้นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นข้อคิดพระคัมภีร์อันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่มันแตกต่างระหว่างอัครทูตเทียมเท็จแล้วก็คนที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าจริงๆบางคนนี่นะครับหลายครั้งนะครับท่านอย่าหลงไปกับบางคนที่มันมีหมายสำคัญมากๆอยู่ดีนะครับมีคำพยานมาว่านู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับขอโทษนะครับคำพยานพวกนี้เยอะแยะเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่ท่านต้องสังเกตก็คือจุดเล็กๆนี่แหละครับที่ทำให้ christian หลายคนนะครับหลงไปอยู่กับบางคนที่เป็นลัทธิเทียมเท็จหลงไปอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันที่มันผิดจากพระคัมภีร์แล้วสุดท้ายก็หลงไปแล้วก็ตรอมตรมในความทุกข์ใจในที่สุด พี่น้องฟังดีนะครับชีวิตท่านมีชีวิตเดียวเสี่ยงไม่ได้ แล้วก็ไม่มีเวลาจะไปเสียเวลาด้วยไม่มีเวลา ออกจากโบสถ์นี้ไปอยู่โบสถ์นู้นนะครับท่านจำเป็นต้องปักหลักรับใช้พระเจ้าเพื่อท่านจะเติบโตขึ้นจริงๆนะครับ อืมนะครับ การอดทนจึงเป็นเรื่องตัววัดและเป็นตัวชี้ขาดระหว่างอัครทูตเทียมเท็จกับอัครทูตจริงๆพี่น้องเอเมนไหมครับเขาจะไม่ทิ้งคนของพระเจ้าไปง่ายๆนะครับพระคัมภีร์บอกว่าคนเหล่านี้เป็นของขวัญของคริสตจักรนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ของประทานแล้วก็มีการพูดสอนพระคัมภีร์ผิดๆบ้าๆบอๆเต็มไปหมดเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับอัครทูตนะครับ เช่นนะครับนะครับจริงๆอัครทูตเนี่ยเป็นของประทานที่พระเจ้าให้กับคริสตจักรเป็นของขวัญบางคนเท่านั้นที่เป็นไม่ใช่ทุกคน พี่น้องจำไว้นะครับบางคนเป็นไม่ใช่ทุกคนแต่ฟังดีนะครับไม่ได้แปลว่าอัครทูตจะบำเหน็จมากกว่าท่าน แต่เขาทำหน้าที่หลักอีกแบบหนึ่งซึ่งซึ่งพระเจ้าให้เป็นรากฐานของคริสตจักรนะครับในเอเฟซัส สี่สิบเอ็ด บอกว่าพระองค์ให้บางคนเป็นอัครสาวกบางคนเป็นศาสดาพยากรณ์บางคนเป็นผู้ประกาศบางคนเป็นศิษยาภิบาลและบางคนเป็นอาจารย์ไม่ใช่ทุกคนเป็นอาจารย์ไม่ใช่ทุกคนสอนพระคัมภีร์ท่านต้องไปฟัง นะครับบางคนสอนมั่วเยอะแยะเลยนะครับบ้าๆบอๆเต็มไปหมดเลยนะครับท่านก็ไปฟังชีวิตท่านก็พังตามไปด้วยนะครับแต่ว่ามีความเข้าใจผิดมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเช่นนะครับเคยมีบอกว่าอัครทูตสมัยนี้ไม่มีแล้วหรือว่าอัครทูตมีบางอย่างนะครับเช่นอัครทูตแห่งความเชื่อ อัครทูตทางการเงิน อัครทูตด้านการนมัสการคำเหล่านี้นะครับเป็นคำสอนที่ผิดพระคัมภีร์ทั้งสิ้น อัครทูตนะครับมีความหมายชัดเจนแล้วไม่มีอัครทูต apostle in the market ด้วย ไม่มีในพระคัมภีร์เป็นคำโกหกเป็นคำสอนผิดผมฟันธงได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะอธิบายความหมายของคำว่า apostle ให้ฟังคำ apostle นะครับไม่มีอัครทูตคนนี้ต้องถูกส่งเข้าไปในเหมือนเหมือนโยเซฟในในวงการการเมืองเพื่อจะไปพลิกฟื้นอะไรเป็น apostle in the market พี่น้องคำสอนอย่างนี้นะครับไม่มีในพระคัมภีร์ไม่มีจริงๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเข้าใจผิดทั้งสิ้นนะครับเช่นบางคนมีความสามารถมีการเจิมด้านการเงินมากๆบางคนก็ไปเรียกว่าเป็นอัครทูตทางด้านการเงิน พี่น้องมาฟังดีนะครับคนเนี่ย เขาต้องสำแดงผลของของประทานมาก่อนก็ถึงจะถูกเรียกแบบนั้น ไม่ใช่ว่าอยู่ดีนะครับมีใครสักคนถูกแต่งตั้งเป็นอาจารย์ แล้วแล้วเขาจะเป็นอาจารย์ พี่น้องเขาต้องมาด้วยชีวิตนะฮะ อาจารย์มันเป็นตำแหน่งที่มนุษย์ตั้งกันแค่นั้นเอง แต่ตำแหน่งที่พระเจ้าตั้งนี่นะครับมันต้องสำแดงผลออกมาด้วย พี่น้องเข้าใจไหมครับมันไม่สำคัญหรอกเขาจะเรียกท่านอะไรไม่เรียกอะไรปัจจุบันนะครับหลายคนรู้จักภรรยาผมหรือผมเนี่ยนะครับบางคนก็ไม่ได้เรียกเรียกชื่อผมก็ไม่ได้ซีเรียสเลยเรื่องพวกนี้เลยนะครับแต่ประเด็นก็คือว่ามันไม่สำคัญหรอกครับว่าเขาจะเรียกท่านเป็นใครมันสำคัญที่ผลนะฮะ ถ้าท่านเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับ วันหนึ่งคนก็จะเรียกท่านเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐเพราะมันประกาศใครใครก็เชื่อหมดท่านมันมีการเจิมของพระวิญญาณอยู่บนชีวิตของท่านในการประกาศข่าวประเสริฐพี่น้องเอเมนไหมครับการคำผิดๆอย่างนี้นะครับในคำสอนเกี่ยวกับเรื่องของอัครทูตนี่นะครับทำให้เกิดความเจือจางในความหมายของอัครทูตไปหมดเลยหรือบางครั้งนี่นะครับเป็นการที่คิดว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่แบบ เป็นเหมือน ซูเปอร์แมนเนี่ยนะครับแล้วในความเชื่อคริสตจักรบางที่ในแถบอเมริกาใต้นี่นะครับเขาก็จะมีความเชื่อที่เขาเหมือนกับบูชาผู้นำจนเหมือนกับปูพรมแดงเลยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมากเกินไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่เขาเลยนะครับแต่ประเด็นที่สำคัญก็คืออัครทูตแท้ต้องอดทน นะครับอัครทูตเนี่ยเป็นคำที่ยืมมาจากภาษากรีกนะครับเป็นคำที่ใช้ในภาษากรีกอยู่แล้วนะครับมาจากคำว่า apostolos นะครับมาจากคำว่า stelo ที่แปลว่าส่งไป คำว่าส่งไปนี่นะครับเป็นภาพของการส่งคนออกไปเป็นคนสำคัญเป็นคนที่ถูกส่งออกไปเหมือนเป็นหน่วยรบพิเศษ เป็นคนที่เป็นอัครทูตเป็นคนด่านหน้าถูกส่งออกไปเพื่อสำรวจพื้นที่ใหม่ๆเพื่อทำพันธกิจทำลายศัตรูและก่อสร้างวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมาในเกาะอะไรบางอย่างที่ไม่เคยมีการสำรวจมาก่อนนี่นะครับ ภาพนี้ เป็นภาพของ Apostle นะครับคำว่า Apostolos มีการใช้ในพระคัมภีร์ถึงเจ็ดสิบเก้าครั้งเนี่ยนะครับแล้วก็ แล้วก็ในในฉบับเซปโทจินเนี่ยมีใช้เยอะกว่านั้นอีกนะครับคนที่ส่งออกไปไม่ใช่เป็นคนที่ถูกทอดทิ้งนะครับเป็นคนสำคัญที่ถูกส่งออกไปเพื่อทำพันธกิจพิเศษบางอย่างแทนรัฐบาลได้รับการหนุนหลังจากรัฐบาลได้รับเงินทุนได้รับอำนาจจากคนที่เป็นเจ้าของงานเพื่อให้ไปทำบางอย่างให้สำเร็จ หมายว่าไงครับอัครทูตเป็นของประทานเป็นของขวัญที่พระเจ้าส่งออกไปนะครับหมายว่าบริบทแบบนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับอัครทูตการเงินอัครทูตในตลาดเลยทั้งสิ้นเลยนะครับมันไม่มีเลยนะครับคำว่า apostolos เนี่ยนะครับให้ภาพถึงสี่ภาพเมื่อคนในสมัยโบราณเนี่ยนะครับนึกถึงอัครทูตเนี่ยจะนึกถึงภาพอยู่สี่ภาพภาพแรกนะครับเป็นภาพของนายพลกองเรือนะครับในสมัยกรีกโบราณจะมีนักปรัชญาที่ชื่อดีโมเทเนสนะครับในปี สามแปดสี่ถึงสามสองสอง ก่อนคริสตกาลให้เนียมนิยามคำว่า apostle นะครับแปลว่าเป็นคำที่ใช้เรียกนายพลของกองเรือที่มีการไปเรือแล้วก็มีลูกเรือที่มีความสามารถพิเศษตามไปด้วยนะครับเขาจะไม่เดินทางคนเดียวหมายว่าอัครทูตจะไม่ทำงานคนเดียวนะครับกองเรือเรือนี้ถูกส่งมาในทะเลเป้าหมายเพื่อจะหาเขตแดนใหม่ๆที่ยังไม่มีวัฒนธรรมแต่เมื่อพบดินแดนที่ไม่มีการพัฒนานะครับนายพลกองเรือและลูกเรือ apostolic นี่นะครับจะลงจากเรือไปแล้วโหลดทุกอย่างลงไปที่นั่นเพื่อจะสร้างสังคมใหม่ขึ้นที่นั่น นายพลกองเรือนะครับจะเป็นทั้งสถาปนิกเป็นคนทั้งก่อสร้างวัฒนธรรม เป็นสั่งทีมงานทั้งหมดในการสร้างสิ่งต่างๆทั้งวัฒนธรรมและคนแล้วก็สิ่งก่อสร้างต่างๆในวัฒนธรรมใหม่ที่นั่นนะครับ กองเรือพิเศษจะมีบุคลากรและสินค้าที่จำเป็นในการสร้างวัฒนธรรมใหม่นะครับสร้างถนนสอนคนพูดง่ายๆนะครับมันเป็นการสร้างเมืองนั่นเอง เหมือนกับอัครทูตนะครับเมื่อไปที่ที่ไม่มีความเชื่อพระเจ้าเลยสามารถที่จะสร้างคริสตจักรขึ้นมาแล้วก็สร้างวัฒนธรรมสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาทำให้เกิดการพัฒนาอย่างน่าอัศจรรย์นี่นะครับ นี่แหละคือเป็นภาพของอัครทูตภาพแรกนะครับภาพที่สองนี่นะครับอัครทูตเนี่ยคำว่า apostolos นะครับใช้แปลว่าหนังสือเดินทางแปลว่าพาสปอร์ตนั่นเอง นะครับที่รับรองการผ่านเข้าไปได้ในการผ่านจากดินแดนหนึ่งไปดินแดนหนึ่งนะครับจำเป็นต้องใช้เอกสารเดินทาง ที่คนต้องการจะข้ามประเทศนะครับคำนี้ใช้คำว่า apostolos นี่นะครับเป็นภาษากรีกที่ใช้เรียกหนังสือเดินทางประเภทนี้ในการให้สิทธิ์คนในการข้ามจากดินแดนหนึ่งไปอีกดินแดนหนึ่งได้นะครับหมายว่าไงครับพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่ายังไงครับอัครทูตนี่นะครับจะมีของประทานในการที่สามารถพาคนนี่นะครับที่ปกตินี่นะครับไม่สามารถข้ามพื้นที่บางอย่างของชีวิตได้และก้าวไปสู่พื้นที่ใหม่ในชีวิตได้ เขาจะต้องมีความสามารถในการพาคนที่ปกตินี่นะครับอาจจะไม่เคยข้ามพื้นที่ในชีวิตนี้ได้ไปเลยไม่เคยหลุดพ้นจากพันธนาการบางอย่างได้เลยแต่เขามีของประทานบางอย่างที่เป็นเหมือนกับหนังสือเดินทางประทับตาคนนี้สามารถข้ามไปอีกพื้นที่หนึ่งที่เขาไม่เคยไปได้เป็นคนที่สามารถเปิดเผยข้อล้ำลึกหรือมีการสำแดงจากพระเจ้าที่ทำเรื่องแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับอัครทูตเนี่ยจะเป็นเหมือนทูตนะครับใช้คำว่าอัครทูต apostle นี่นะ apostolic นี่นะครับใช้อธิบายบุคคลที่มีอำนาจในเขาเป็นตัวแทนของคนที่มีอำนาจที่ส่งเข้ามานะครับหมายว่าคนนี้มีอำนาจที่มาจากพระเจ้าในการเป็นตัวแทนในการทำสิ่งต่างๆแทนพระเจ้าเนี่ยนะครับมีสิทธิอำนาจมีมีการเจอมีการรับรองจากพระเจ้าในหลายๆด้านนะครับอันสุดท้ายเนี่ยเป็นภาพของผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณนะครับนะครับคำว่า apostolos นะครับแปลว่าคนที่ได้รับของขวัญจากพระในในในศาสนาความเชื่อกรีกนี่นะครับแบบว่าเป็นถูกส่งมาในนามผู้ส่งสารพิเศษคนต่างชาติทั่วไปนี่นะครับจะเกรงกลัว apostolic มากนะครับเพราะเขานั้นครอบครองความรู้ที่เหนือธรรมชาติความเข้าใจที่ระดับคนธรรมดาไม่มี คนเหล่านี้นะครับจะนำคนไปสู่ระดับลึกฝ่ายจิตวิญญาณได้มากกว่าคนธรรมดานะครับนี่คือคำอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของ Apostolic หรือว่าอัครทูตเนี่ยนะครับความหมายต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้เราเห็นภาพชัดว่ามันไม่มีอัครทูตประเภทที่เป็นการเงินอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับมันเป็นเรื่องของการสร้างดินแดนใหม่เป็นเรื่องของตัวแทนของพระเจ้าเลยนะครับคริสตจักรเอเฟซัสเนี่ยพยายามจะทดสอบว่าอัครทูตคนไหนเป็นตัวจริงตัวปลอมจริงๆในพระคัมภีร์นี้นะครับมีอัครทูตหลายชื่อที่ท่านไม่รู้จักและพระคัมภีร์ระบุเขาเป็นอัครทูตเต็มไปหมดเลยนะครับหมายว่าอัครทูตเนี่ย ไม่ได้เป็นขนาดว่าประมาณว่าประเทศหนึ่งต้องมีคนเดียวอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอาจจะมี apostle หลายๆระดับ มีระดับเปาโลนะครับอัครทูตกลุ่มแรกนี่คืออัครทูตรากฐานก็คือคนที่เคยอยู่กับพระเยซูและเป็นคนที่เขียนพระวจนะ เปาโลเป็นอัครทูตตามหลังประเภทคนเดียวเลยมั้งฮะที่ถูกรวมอยู่ในกลุ่มอัครทูตรากฐานที่เขียนพระวจนะด้วย นะครับจริงๆเป็นอัครทูตที่ตัวมันนอกนั้นก็มีเต็มบาร์นาบัสก็เป็นอัครทูตนะครับหลายคนเนี่ยพระคัมภีร์เนี่ยเขียนเป็นอัครทูตหมดเลยนะครับเกณฑ์ว่าวัดใครเป็นอัครทูตแท้เรื่องแรกที่ผมเล่าให้ฟังนะครับจำเป็นจะต้องเคยเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า หนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้าพเจ้าไม่อัครสาวกหรือข้าพเจ้าไม่มีเสรีภาพหรือข้าพเจ้ามิได้เห็นพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราหรือ เปาโลไม่เคยเจอพระเยซูตัวจริงแต่เคยพบพระเยซูตัวเป็นๆนะครับหมายว่าอัครทูตนี่นะครับจำเป็นต้องเคยเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับมีการสำแดงที่พิเศษมากๆเลยนะครับอืมสองนะครับอัครทูตมีความอดทนที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ อันที่สามนี่นะครับ อัครทูตจำเป็นต้องมีหมายสำคัญติดตามในสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อสิบสองแท้จริงหมายสำคัญต่างๆของอัครสาวกได้สำแดงประจักษ์แจ้งในหมู่พวกท่านแล้ว โดยความเพียรโดยหมายสำคัญโดยการอัศจรรย์และอิทธิฤทธิ์ หมายว่าอัครทูตต้องต้องมีการรับรองด้วยหมายสำคัญอัศจรรย์ในการรับใช้พระเจ้าประเภทแบบสอนเก่งอย่างเดียวนี่ไม่ใช่อัครทูตนะครับจำเป็นต้องมีหมายสำคัญติดตามเขาไปด้วยนะครับเหมือนในเมืองลิสตานะครับในในกิจการบทที่สิบสี่ข้อที่แปดถึงข้อที่สิบนี้นะครับเมืองลิสตามีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ใช้ไม้เท้าไม่ได้นะครับคนทั้งฟังเปาโลอยู่เปาโลคอมเมนต์ดูเขาเห็นว่ามีความเชื่อพอจะหายจึงร้องสั่งกันว่าจงลุกขึ้นยืนเถิดนะครับยืนตรงเถิดไม่มีใครตกใจใช่ไหมฮะคนนั้นก็กระโดดขึ้นเดินนะครับหมายว่าพอเปาโลไปทำนี้ครับมีหมายสำคัญติดตามเปาโลไปด้วยนะครับในฟิลิปปีนะครับกิจการสิบหก สิบหกบอกว่าต่อมาก็ออกไปอธิษฐานหญิงสาวคนหนึ่งมีผีหมอดูได้เข้ามาพบกับเราเขาได้ทำการทายให้พวกเจ้านายของเขาได้เงินมากนะครับหญิงตามเปาโลไปนะครับหลายวันเปาโลทุกข์ใจมากก็ได้สั่งบอกว่าออกไปในพระนามพระเยซูผีนั้นก็ออกมาเลยพี่น้องเห็นไหมครับมีหมายสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือการขับผีด้วยนะครับกิจการสิบเก้าข้อสิบเอ็ดถึงสิบสองนะครับพระเจ้าทำทำการอัศจรรย์อันพิสดารในภาษาเดิมแปลว่าระดับที่พิสดารเลย เพราะว่าในเมืองเอเฟซัสมันมันมีวิทยาคมที่พิสดารกว่ามันจำเป็นจะต้องใช้หมายสำคัญที่พิสดารพี่น้องเห็นไหมว่า ใช้ฤทธิ์เดชก็ใช้ฤทธิ์เดชสู้ เทศนากันไปเถอะนะครับไม่มีฤทธิ์เดชไม่มีประโยชน์เชื่อผมประเทศไทยนี่นะครับ สายมูเต็มไปหมดเลยนะครับใช้ไอ้นั่นอบดอลลาร์แบงก์ดอลลาร์อบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับท่านมานี่นะครับพระเจ้าเป็นจริงพระเจ้ารักคุณคงเชื่ออยู่หรอก ไปแจกของ คงเชื่ออยู่หรอกผมไม่ได้ต่อต้านนะแต่มันไม่ใช่บทกลยุทธ์หลักของพระคัมภีร์พระคัมภีร์บอกว่าพอเจอการอัศจรรย์ที่เอเฟซัสนะครับพระเจ้าทรงทำอัศจรรย์อันพิสดารเลยด้วยมือเปาโลเอาผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนนะครับไปวางคนก็หาย ผีร้ายก็ออกพี่น้องเห็นไหมครับเราต้องไปด้วยหมายสำคัญอัศจรรย์ถามว่าทำยังไง ก็แค่ต้อนรับพระวิญญาณให้พระองค์ทำผ่านท่านนะครับในเมืองโตรอัสนะครับเปาโลนะครับเห็นคนยุ ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อยุคยุคทิคัสอย่าอย่านั่งอย่าตั้งชื่อนี้นะฮะนั่งอยู่ริมหน้าต่างง่วงนอนเต็มที เมื่อเปาโลสั่งสอนไปช้านานอัครทูตที่จะมีบุคลิกการสั่งสอนไปช้านานนี่นะครับอาจารย์หมอนี่เวลาถ้าอาจารย์หมอเครื่องติดนี่นะครับสอนไปนี่นะครับโอ้โห ยาวเหมือนกัน นะครับอาจารย์หมอก็จะแบบมีภาระใจเหนื่อยยังไงก็ยังสอนไหวนี่นะครับคนนั้นก็โง่พลัดตกจากหน้าต่างชั้นที่สาม เมื่อยกขึ้นก็ตายแล้วนะครับท่านอาจจะ ท่านอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับนั่งฟังพระวจนะนะครับ บางคนก็บอกว่าผมทำไมต้องทำเสียงสูงเสียงขึ้นท่านจะได้ไม่ง่วงไงนะครับท่านจะไม่ตกไปทั้งหน้าต่างตาย นั่งอยู่ดีนะครับหัวไปปุ๊บนะครับขาตั้งกล้องทับหัวตาย นะครับเพราะท่านดันหลับอยู่ในที่ประชุมช่างกล้านะครับหลับอยู่ในที่สอนพระคัมภีร์นี่นะครับโง่พลัดตกหน้าต่างชั้นสามเห็นว่าตายแล้วนะครับเปาโลจึงลงก้มกอดคนนั้นอย่าตกใจเลยเขายังมีชีวิตอยู่นะครับสุดท้ายเขาก็เลยเขาคนคนทั้งหลายจึงพาผู้อยู่ก็ก็ฟื้นจากความตายขึ้นมาพี่น้องเห็นไหมครับหมายว่าไงครับ ฮะอย่าอย่าอย่าตั้งชื่อลูกจะชื่ออะไรเจสสีชื่ออะไรชื่อไปนะฮะอย่าชื่อยุคทิคัสนะครับ เดี๋ยวท่านจะตกจากชั้นสามตายนะครับนะครับฟังแล้วง่วงนะครับเขาบอกเปาโลน่าจะสอนไม่สนุกนะครับเพราะว่าเปาโลไม่ไม่อาจจะเป็นคนที่ไม่มีโวหารในในพระคัมภีร์ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าโดนดูถูกเรื่องนี้ ต่อมานะครับอัครทูตนอกจากเพียรนอกจากต้องเคยเห็นพระเยซูนี้นะครับแล้วก็อาจจะต้องทำหมายสำคัญนะครับยังมีเรื่องมหัศจรรย์มหัศจรรย์กับหมายสำคัญไม่เหมือนกันนะครับมหัศจรรย์ภาษาอังกฤษใช้คำว่าเทราสนะครับแปลว่าเหตุการณ์ที่น่าตกใจช็อกสงนชงนสนเท่และขัดกับธรรมชาตินะครับหลายครั้งเนี่ยมันจะมาด้วยกันนะครับหมายสำคัญและอัศจรรย์นี่นะครับ อืมอัครทูตจะสำแดงด้วย mighty deed นะครับหรืออิทธิฤทธิ์นี่นะครับมาจากคำว่า dynamos ที่แปลว่าพลังเหนือมนุษย์พลังเกินธรรมชาตินี่นะครับเปาโลเนี่ยก็ไอ้นี่มันมิกมิกกันนี่นะครับถามว่าแยกอะไรกันไหมก็ก็อัศจรรย์และการทำให้คนตื่นตาตื่นใจกับหมายสำคัญที่ทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ นะครับพระคัมภีร์ก็เลยอธิบายให้เราเข้าใจนะครับเรื่องของอัครทูตว่าจริงๆเป็นของประทานนะครับแล้วก็มันต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้แต่สิ่งที่ผมอยาก point out ให้ท่านสำคัญก็คือว่าพี่น้องฟังดีนะครับเขาต้องอดทนฮะ นะครับถึงแม้ว่าพอเดินเข้ามาทุกคนทำหน้า ไอ้คนนี้ก็ ผ้ายังไม่ได้ตาก แต่คนนี้ก็พรุ่งนี้สอบอะไร เขาก็ยังสอนพระคัมภีร์ไปเรื่อยๆนะครับเขายังมีมีภาระใจกับท่านแล้วก็ยังเพียรในการสั่งสอนท่านไปเรื่อยถึงท่านจะดื้อท่านจะดีดท่านจะสะบัดตูดนี่นะครับสะบัดตูดมากๆระวังเป็นก้นเหมือนคนแอฟริกานะครับ นะครับก้นวางจานได้เลยนะครับ นะครับแล้วระวังดีๆนะครับเพราะว่าเขาก็ยังอดทนที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไปนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับคือบุคลิกเหล่านี้จะทำให้ท่านปลอดภัยนะครับแล้วก็ผมอยากบอกว่าของปลอมมีเยอะมากนะครับเหมือนท่านจะผมเคยคิดอันนึงนะครับ ผมไปเซินเจิ้นนะครับตอนที่เซินเจิ้นเขายังไม่ได้มาทำธุรกิจอะไรพวก ไอ ซี อะไรพวกนี้นะครับมันก็ สินค้าหลักเลยคืออะไรฮะ โรเล็กปลอมฮะ โรเล็กปลอมฮะ แล้ว ขอโทษนะฮะผมเคยฟังในพันทิปมาบอกว่าตอนสมัยไปจีนแรกๆสมัยจีนยังไม่ได้มีอาลีบาบาเลยนะอาลีบาบายังถือป้ายในรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่เลยครับ ผมไปนี่นะครับเข้าไปเซินเจิ้นนะผมเดินไปนี่นะครับหน้าผมเนี่ยเนียนเขาก็เลยไม่ได้แตกตื่นมาก ถ้าผมบอกว่าเวลาเขาไปร้านอาหารเขาจะถามเขาจะพูดอาจจะแบบคนไทยจะคิดว่าไม่เพราะ จีเว้ย เว้ย เราต้องบอกว่าสมมติมาสามคนซันเว้ย นะฮะเว้ยแปลว่าท่านนะแปลว่าท่านนะมากี่คนจีเว้ยนะต้องบอกซันเว้ยมาสามคนเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะสามท่านนี้นะฮะก็ อย่างเงี้ยถ้าผมนั่งผมไปคุยภาษาจีนเขานะเขาจะซัดภาษาจีนครึ่งชั่วโมงก็ผมก็บอกว่าจิงปูตง ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> นะครับเจอไปแล้วนะฮะไม่รู้เรื่องเกี่ยวอะไรนะฮะอ๋อเขาเขาไปในตรงลานแบบฮอลล์ตรงบริเวณที่ริมสถานีรถไฟของเซินเจิ้นนี่นะครับ โอ้โหมันเต็มไปด้วยโรเล็กซ์ปลอมจริงๆนะครับแล้วผมเนี่ยก็กะว่าจะซื้อมาใส่สักเรือนนี่นะครับตอนนี้ของแท้แน่นอนครับเก้าร้อยบาทนะครับก็ <laughs> ผมเองก็ไปต่อรองนะครับพันทิปบอกว่า ต่อไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็บ้าบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมฮะ เหมือนเราเป็นพวกไร้อารยธรรมแบบเป็นพวกคนป่าบาบาเลียนน่ะ สมมติว่าตั้งร้อยหนึ่งต่อยี่สิบเนี่ยมันดูเหมือนเป็นคนบาบาเลียนน่ะเข้าใจไหมดูแบบ ขายหน้าหน้าอายอะไรเงี้ยแต่ขอโทษนะฮะผมลองฮะ ผมบอกว่าพอเออย่ามา ไทยกุ้ยเลยไทยกุ้ยเลยจำไว้จำไว้นะแพงไปไทยกุ้ยเลยนะร้อยเนี่ยเหลือห้าสิบแล้ว เยอะเลยนะ โอเคนะห้าสิบ ไทยกุ้ยเลยไทยกุ้ยเลยแล้วก็เดินมาอีกก็ตามมาอีก ไทยกุยเลยไทยกุยเลย เดี๋ยวเลย อีเออ เออสือเออสือ ต่อไปยี่สิบ อ๋อเกยนี่ฮะ เฮ้ยมันขายเราจริงไว้ยี่สิบหยวน ซื้อมาเป็นกำเลยนะครับใช้ได้ประมาณสองวันพัง นะครับไทยกุยเลยแล้วมันเกี่ยวอะไรคำสอนผมนะไม่เกี่ยว <laughs> โอเคแบบว่าไงฮะบางบางเรื่องนี่นะครับมันมันเป็นเป็นของปลอมนะฮะนะครับแล้วก็เอ่อไม่เกี่ยวเล่าไปก็ช่างมันนะครับมันมันคงไม่ค่อยเกี่ยวอะไรคำสอนผมเท่าไหร่นะครับก็ทิ้งไว้ให้เล่าให้ฟังนะครับจบแล้วครับ พระเจ้าอวยพรนะครับครับครับ